ฝันดีครับหนูโนอา
ฝันดีค่ะหนูแอนโทนี่
ฝันดีครับหนูโนอา มันเหลืออะไรอีกปะ
ไม่มีนะ มีด้วยเหรอ
เหลืออีกเหลืออีกอ่ะอ่ะหันละหันหันหันให้ละหันให้ละ
เหลืออะไรอ่ะ เหลืออะไรอ่ะ
อ่ะหันให้ละหันให้ละอันนี้หันข้างให้แล้วเนี่ย
ฮะฮะให้กระซิบเหรอ
ไม่ใช่
เอากระจะกระซิบไหน
เนี่ยอ่ะอมอมอมละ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 อมแก้มละ
เอาอมทำไม
อ่ะอ่ะ
อมแก้มทำไม
อ่ะแก้มป่องละอันนี้ตอนตอนนี้ตอนนี้แก้มป่องตอนนี้แก้มป่องกินหันหันแก้มให้แล้วเนี่ย
ก็ใช่ที่แก้ม ก็หันให้ดูทำไมก็จะอวดแต่ว่ากินลูกชิ้นอะเอา
ไม่ได้จะอวด
โอ้ย
มันต้องมีอะไร
เขาหน้ากระเป๋งมาด้วย
อะไรจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บไหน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 ทำให้ดูหน่อย
เนี่ย จุ๊บมา
อ๋อจุ๊มมา
อ่ะอ่ะอ่ะมาได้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 
อ๋อเฮ้เฮ้จุ๊มมา
ได้ได้ได้ อีกทีนึง
จุ๊มมา
จุ๊บมา
เออจุ๊มมา
เฮ้ย
จุ๊มมา
นั่นแหละแหม นั่นแหละ